ยังยังไม่ทันมาพี่ยังไม่ทันมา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 พอดีอ่ะได้ไหมวมาแล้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 วเมื่อกี้มันมอเก้งให้อยู่เอาเนื้อใจกันกูแตกคู่ว่ะตังไอ้ครับแตกคู่เลยผมลืมกดไอ้นี่ไงบัตรโจมตีเมื่อกี้ โอ้โหแม่งดนโดนผมาใครอะาเดเด็ดองล่วงไดีอเลนเรียบร้อยแล้วในบ้านมีเปล๊เนียบครับ

ตีไก่ก่อนนะครับมีตีไก่เลยอเน <ำ S 1> ็ก <นำ S 1> แอบเนาะอเล็กคะแนนนำแล้วคะแนนนำแล้วไม่ผมต้องเต้าไก่อย่างเงี้ยไอ้เีอยไอ้ไอ้คิดดูดิไอ้สิดตัวนี้ยังไม่ตายอ่ะไอ้เอี้ยผมการันตีสิดตัวนี้ก่อนอะ่ะถ้าถ้าคะแนนพุ่งเมื่อไหร่อ่ะผมบอกเลยจบเลย

ผมหิวอยู่บันใดนะลาจับหมาผมก็อยู่บันไดหม,มาเขาจะหายอยู่เนี่ยอะไรยืนตรงนี้อะไรต้นจะหายรอจะหายมาแล้วมาแล้วไปแล้วผมบูแล้ว

โอ้แม่งผมโดนลุงสองเฮ้ยาชาช่วยแล้วลาชาช่วยแล้วในบ้านในบ้านนิมเข้ามาสองตัวแล้วเอาเมไดใจหนโอ้หแม่งลายมิชันอืมแม่งยิงผมห้ามมืน่ต้อรับต้อรัเรียบร้อยทิ้งทิงทิ้งร่วทิ้งร่วงมยใจเข้าบ้านมใจเข้าบ้านไปไหน แตกแล้วนี่คิดดูไอ้สิบตัวยังไม่ตายอ่ะไอ้ชารตมัยืนได้ไงเนี่ยเรียบร้อยแล้วรั้งหมดไอ้ร้อเงินไม่ตายสัตว์สองหมืนโห้ยเชี่ยอะไรเนี่ย I, break down. I always feel like I could break now But I never let it take to that place now I won't ever let my thoughts get away now I never let it I just wanna be the best, call me the I don't know if I'm okay or insane I remember better days on the playground Open up and I can find my okay. when I'm feeling down only... I don't know when I don't know what is right I'm a big fan of yeah, I will decide my fate and I Will never let them tell me who I am If you try to shake me, I'll be damned Playing on the ground is where my คิงคิงคิงร่วงไปดิสัตว์คำออนร่วงไปอยู่ไหนกันอยู่ช่วยแล้วช่วยแล้วเดช่วยแล้วช่วยแล้เดเรียบร้อยไม่ใจไม่ใจไอ้สัตว์มันวิ่งหนีแล้วต้นมนั่นแหละพี่แล้วช่วยช่วยล่วงแล้วร่วงไปอีกไอ้สัตว์ผมโดนหมัดสองคิงเฮียเจมเจม เตรียมป้าบ้านเนี่ยเออไม่เดี๋ยวผมณว่าดีเทียมโอ้โห่เทิลตีไวหมดโคตรช้าเลยวไม่ใจไม่ใจแล้วฟังนะไม่มีคนช่วยช่วยกลางอ่ะต้องอเขาลดผมด้วยแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้ไปตีตัวเลยไล่ไอย่างเดียวกลางเนี่ยจริ่งยิงเหรออะไรเดี๋ยวผมช่วยกลางอะไร Are gonna make it? You're not good enough. There's a million other people with the yeah. same stuff. You really think you're different? And you must oh be kidding. You're gonna I it, mean, you are gonna get it. It's I impossible. It's not I'm probable, You're responsible. Man. Too many obstacles. You gotta stop it. yo Go. you gotta a take a slow, You can't be a be pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you, you to tell me what to do? Again. I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make a move. So do it. I don't know what I'm gonna do. Cause all these opinions and all these positions they come in and they mess with my head. Cause all these opinions and all these positions they come in and they mess with my head. Cause you these opinions and all these positions they come in โกวันโกวันโกวันแล้วใสวิ่งเป็นลิงเลยมึงสัมปาเรียบร้อยล่วงแล้วโดนตัวล่วงมาแล้วห่างไปพร้อมกันห่างไปพร้อมกันตอนรักตอนรับเทลาร์ซัสเทลาร์ซัสผมละผมตามอยู่เองเทลารัสอ่ะมึงโดนไปไหนล่ะไอ้สัตว์ร้อย เออเรียบร้อยเรืใใ่ใจตายแล,ล้วเฮลลาสัสเอาบ้านในสองเฮลลาสัสเรียบร้อยเดินมากลางก่อนคำออนคำออนช่วยโต้หน่อย

ล้หดลมหมด่มหไม่ไปลวงแล้วลวงแล้วไอ้เหี้ยวก็จิงหนียงิงเขงงตามเขงไปเขียงลวงแล้วโดนยิงหมื่นเก้อีกันโค้หนัาโค้นัโดนไปส่องปานโค้คนัดเบร้อยลวงอีกขาอนลวงมาดีโอ้โหไองหมื่นไป xác lược của một cái nói đúng là mày đi phục vụ hỏi đáp ช่วยดีอยู่ช่วย็วโอ้โหเนี่ยผมไปช่วยใหม่ตรงกลางอ่ะมันแตกมาเหมือนกันเนี่ยมันวิ่งมันมันวิ่งไกลอย่างเดียวก็ไอ้สัตว์โกวันวิ่งเป็นลิงเลยเฮียนี่างเรียบร้อยแล้วช่วยแล้วเจมเดี๋ยวสั่งนุ๊ตสั่งนุ๊ตไม่ต้องเจมมีมีวิ่งหมดโกวันวิ่งไกลแล้วโกวน วิ่งไก่วิ่งไก่อย่างเดียวไอ้เหี้ยเก่งแต่วิ่งไก่สัตว์ เว้ยแล้วด่าคนอื่นเขาไอ้เหี้ยตัวเองวิ่งตีตะไก่ทะยักตากิ้วหายเลยหนึ่งทะยักจัดไม่ใจหน่าดูไม่ใจเดี๋ยวชวยเดี๋ยวช่วยตัวเองสวยแล้วไอ้เหี้ยเลยถึงร่วงเดิงมาผมมางเอาไว้ช่วยคือพี่จะได้ไม่ดันแล้วมันมันมันอยู่บันไดบ้านเราและ

โดนปั๊บเชื่อแล้วเอาไอ้นายก่อนนายก่อนนะทิง้งก่อนลูกไอ้เที่ยมมมมเลยมันยิงผมมันยิงผมหมื่นแปดนีเลยอ่ะบบนีผมไปเลยอ่ะเฮ้ยแสดงไก่โดนปัน๊บมาเนี่ยเหี้ยเลยบ้าไปอื้มแตกไม่ใส่เสื้ดีไอ้นี่หมดพอดีเมื่อกี้ตาจับผมมหมอเอวใหมโหยเที้ยหมอแตกตาจับกูนไม่แดงแน่เลยเพื่อนไหย ผมมียิให้อยู่ในเกิดนั่นนาะครับพยายามมาเอาในเกิดอ่ะให้ผมมดแตก I want the real stuff. Everybody, I'm only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you every side Yeah, how you can get it back. Yeah, because I ain't never done. I'll be number one. Working in I out? I shooters gonna I'm gonna

ไอโกโกนัทมันมันไม่นี่มันไม่โดนพิษหรอกเมื่อกี้ไม่โดนนะร้อยเรื่องมันตอนไอ้เมียมันอยู่ไหนวะโกว้นน้ำมืงโกว้นน้ำมือที่<ด>อ่ะโอ้ยจัดไอ้เมียว่าแต่คนอื่นตีไก่จากตัวเองวิ่งหาไปหมอไอ้เมียเอ้ย เลสสัตว <Read. hertz> ์แ eh ม่หมุนสี่หมื่นอลกีห้ยโกเว์้ามันเจมไอ้กหแล้ววิ่งหนีเจ้าหมอคิดหมอแล้ววิ่งหนีอเนี่ยขยะกันวิ่คอมเมนี่หมดเลยนี่เป็นต ราดาบนี้หนุนกันไดเหี่ยปานแตกแตกเลยผมพี่วีมีใจอยู่ในบ้านปะมันไม่อยู่ไม่อยู่อยู่ไหนวะมันวิ่หมอนางแง่เลยเหี้ยเห้ยนี่ในหมอนแล้ววะพี่เออใช่ครับผมต้องการไก่กันใครตีไก่ตีเลยนะเ้ย วยผมโดนในเยี่ยมี่มันตีอยู่อ้วนเรียบร้อยตอรักตอรักไอ้สัตว์เอ้ยดาเมจออกขอกินหลังแต้มอะไรละ่ะไม่ได้ไม่ได้ผมผมมีวิ่งผมมีวิ่งหัวละเรียบร้อยด่วงละ

โวนกวนสรบร้อยล่องเลยเคลาซัดเลาซัดมมฮเมตซายเมตซายนเนี่ย้านมันเนี่ยเยอะเลยปักผมเลยคร <ละ S 1> ับเฮ้ยเฮยอเลสต์อเลสโอ้โหโดนสาปเ,เอปาหนี้ไปกัมรัก